สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะผู้ใดเบิ่งจบคลิปบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่เบิ่งกับผู้นั้น บ่มีโชคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเหล็กเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าแนวทาง ตัวเดียวล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ กะเพิ่นบอกว่าล่างตัวเดียวหาหนึ่งว่าซั่น แลนตัวเดียวแขนๆคือหาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางตัวเดียวล่างว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรเด่นบนว่าซั่นจ้าพี่มนต์เพิ่นก็บ่มีชื่อเนาะค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นหนึ่งกับสามมาสามเนาะจ้าออกห้าแปดสามว่าซั่นงวดนี้หกกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเด่นบนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอ่า แอดเฮงอีสานใต้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสามโตเพิ่นเพิ่นบอกว่าสองห้าเจ็ด เก้าห้าแปด หกเก้าแปด เก้าเก้าเจ็ด สองตัวเพิ่นก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เก้าแปด สามหนึ่ง สามเก้า เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง กันหนึ่งแปดพี่น้องถ้าเบิ่นกะหนึ่งหนึ่งห้าห้าว่าซั่นจากแนวทางของ แอดเฮงอีสานใต้ว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสามตัวตรงมนุษย์ล่าฝันว่าซั่นจ้าหนึ่งหกแปดว่าซั่นพี่น้องมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคมชอบส่วนโตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมาสองโตเนาะจ้าแปดห้าศูนย์และหนึ่งสามเก้าจวดจาดฟาดเบิ่มค่ะผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสามโตเต็งโตสิบเก้าชุดแนวทางของแอดนั่นแอดนั่นเราก็หลุดหลายงวดแล้วเนาะจ้ามาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะเข้าเต็มๆบ่เนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งสี่ถึงเจ็ดเก้าสี่ว่าสั้นสามโตเนาะจ้าเนาะเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดสองสี่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะถึงเจ็ดเก้าสี่เนาะจ้าแล้วบัดที่นี่ อ่าแถวสองก็สิมีหนึ่งสองสี่ถึงหนึ่งเก้าสี่เนาะจ้ะแล้วก็สองสองสี่ถึงสองเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะสองตัวเพิ่นก็สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่แปดสี่เก้าสี่และสี่สี่อันนี้คือแนวทางสองตัวบนล่างเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวเทิงน่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะจ้ะหนึ่งทับเก้าทับหกหาว่าสันเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแปดห้าและแปดเก้าสองตัวเทิงตรงๆเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรสองตัวล่างระยะสั้นว่าสั้น เพิ่นว่าทดลองใส่งวดแรกเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าสี่สองว่าสั้นงวดนี้แปดหกว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะจากแนวทางพี่หนวดใจดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาครบลางแกเพิ่นก็บอกว่าแอดพายุทะเลทรายว่าสั้นงวดที่แล้วมาครบลางเพิ่นเข่าสี่สองเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งสองมาครบสองตัวลางว่าสั้นเนาะจ้ะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะเลขหกตัวมาครบสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใดล่อค่ะแนวทางของแอดซุปเปอร์แมนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้มาค่ะพี่น้องค่ะมาเบิงสองตัวล่างเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสองตัวบนก่อนก็ได้เนาะเอ่อสามตัวบนและสองตัวบนเพิ่นก่อนเนาะจ้ะงวดที่แล้ว เพิ่นน่าจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มามีสี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่สองหก สี่สองเจ็ด ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองหกและห้าสองเจ็ด สองตัวบนเพิ่นมีสองเอ่อหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ด สามหกและสามเจ็ดอันนี้คือแนวทาง สามตัวบนเพิ่นเนาะจ้ะมาเบิ่งสาเอ่อสองตัวล่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสองตัวล่างงวดที่แล้วก็หลุดว่าซั่นเนาะจ้ะมามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์และศูนย์หนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยบอกว่าล่างเน้นๆก็คือศูนย์เก้าระวังเจ็ดสี่เด้อว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะฟันอัดหนักๆก็ศูนย์เก้าแต่ว่าให้ระวังเจ็ดสี่นำแน่ว่าซั่นพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางสองตัวบนสามตัวบนและสองตัวล่างแนวทางของแอดซุปเปอร์แมนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคนบางระจันจ้าพี่น้องจ้าคนบางระจันมาแล้วค่ะหนึ่งทับเก้าทับหกหาของแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องข้างเทิงแลนหกกับเจ็ดว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ายายไพรสีก็จะเพิ่นบ่เฮ็ดดอกจันให้เนาะจ้าเพิ่นอาจจะลืมดอกจันเนาะพี่น้องเนาะเอามาเอาสองตัวเพิ่นเลยเนาะจ้าผู้ใดได้สามตัวแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสามตัวเอ่อสองตัวบนเพิ่นบอกว่าหกสาม หกห้า หกเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาชุดเบิ้ลก็มีเนาะค่ะพี่น้องคะกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้ะแนวทางสามตัวบนสองตัวบนคู่โต๊ดของคนบางระจันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเพิ่นกับบ่เน้นมาให้อีกล่ะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเน้นให้ศูนย์ แปด สี่ สองและห้า สองเอาชุดเต็มเพิ่นเลยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่ได้ตัดออกมาถ้าถ้าเพิ่นตัดออกมายายไพศรีก็จะเอามาให้เบิ่งนี่เพิ่นบ่ตัดเนาะจ้ะเพิ่นก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์สอง สี่สอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สาม สี่สาม ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสามและเก้าสามว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าอันนี้แนวทางสองตัวล่างแต่เพิ่นบ่ได้ตัดมาให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะถ้าเพิ่นตัดมาให้จะเอามาอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของคนบางระจันสามตัวบนสองตัวล่างมาให้ครบแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อคนชอบเล่นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าฟันสี่รูดสี่เม็ดเดียวแปดสี่ศูนย์ว่าซั่นเน้นๆก็คือสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าจากแนวทางจากแนวทางของ คนชอบเล่นว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมว่าซั่นเนาะจ้ะเอาตัวต้นเน้นเนาะพี่น้องขีดปากกาสีแดงๆไว้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์ แปดห้า แปดหก สองเก้า สามตัวคือเจ็ดแปดห้า สามสองเก้าและเจ็ดสองห้าว่าซั่นกันศูนย์แปดหกนำเด้อว่าซั่นแอดสมเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางรามอินทราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รามอินทราเพิ่นให้มาเพิ่นว่าแนวนี้จ้ะพี่น้องแถวแรกเพิ่นก็สิเป็นศูนย์สาม หนึ่งสอง สี่เก้า ห้าแปด หกเจ็ดแถวสองเพิ่นก็สิศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้า สามสี่ แปดเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหกและสี่ห้าอันนี้คือแนวทางรามอินทราเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามตัวสี่สองแปด สองตัวคือสองแปดและสี่แปดเท่านั้นเน้นๆว่าสั้นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขปลดหนี้ว่าสั้นพี่น้องจ้า เลขปลดหนี้สามตัวบนเพิ่นบอกว่าสี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สองตัวล่างคือสี่ศูนย์ สี่เจ็ดและสี่เก้าจากแนวทางเลขปลดหนี้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขไทยเด้อว่าสั่นสองอ่าสามตัวตรงไห้มาแล้วว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นไห้มาสามตัวตรงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าหกห้า เก้าหกหก เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหก สองหกห้า สองหกหก สองเจ็ดห้าและสองเจ็ดหก สามตัวบนตรงตรงงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้เข้าเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้สามตัวตรงอีกสูตรหนึ่งของมนุษย์ล่าฝันเนาะจ้ะ เอ่อหกศูนย์เก้าว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะมาสองหน้าสองแบบเนาะจ้ะมาสองชุดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางอาจารย์คมว่าซั่นพี่น้องคะเลขตารางอาจารย์คมเพิ่นว่าแนวนี้งวดที่แล้วเข้าสามตัวเลยนะคะ เอ่อห้าแปดสามเลยงวดที่แล้วเนาะจ้ะเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเลขตารางอาจารย์คมเพิ่นบอกว่าห้าสอง เก้าหกสามศูนย์เจ็ดพี่น้องจ้าลองเบิงเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเลขตารางอาจารย์คมเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแปดสามสามแปดข้างล่างพี่น้องจ้าแต่ไปขึ้นข้างบนเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าห้าห้าเก้าฟันแลนล่างเก้ากับหาว่าซั่นเนาะพี่น้องงวดที่แล้วแลนล่างสามกับแปดเนาะจ้ะขึ้นข้างบนหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะกับผู้ใดติดตามผลงานของหนุ่มเฮงมุกดาหารอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบลางว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสิบลางจากแนวทางของเอ่อ อาจารย์เอกสิทธิ์งวดที่แล้วสิบลางอาจารย์เอกสิทธิ์เพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งจ้างวดนี้หนึ่งกันยาว่าซั่นเนาะค่ะสิบล่างศูนย์หกสองมาตัวว่าซั่นพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะจ้ะเนาะเด่นล่างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดปิยะแผนเลขแลนเพิ่นเนาะค่ะแลนสามกับเก้าว่าซั่นจ้างวดนี้แต่ฟันเก้าว่าซั่นเก้ามาแน่นอนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของแอดปิยะแผนเนาะค่ะเนาะถ่ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักก็ชอบบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า